World of Tanks เป็นเกมรถถังที่มีมากมายหลากหลายชนิดหลากหลายประเทศ เช่น เยอรมัน โซเวียต อเมริกา อังกฤษ
砲撃。
ญี่ปุ่น สวีเดน อิตาลี เช็ก โปแลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศส และอะไรวะ เออ เออ ประเทศจีน หรือเนี่ยวะเนี่ย
早上好，中国。
และในวันนี้ผมจะมาจัดอันดับรถถังหนักสายวิจัยในที่ แปด นั่นเองครับผมทุกประเทศเลย แต่ละคันนี่บอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลย แต่ผมจะแบ่งเป็นสอง part นะ เดี๋ยวข้อมูลได้เต็มเดี๋ยวผมทำคันที่เหลือต่อไปได้ ผมจะแบ่งเป็นสอง part เลยทุกคน เรามาเริ่มที่คันแรกกันดีกว่า วี เค สี่สิบห้าจุดศูนย์สอง พี ผมว่าเป็นรถที่อยู่ระหว่างความกึ่งกลางนะ เพราะว่ารถมันคล่องตัว หมุนตัวก็เร็ว หมุนป้อมก็เร็ว ปืนโหลดเร็วมาก เจ็ดกว่าวิเองเห็นป่ะตรงนั้นน่ะ แถมอีกอย่างนะ ปืนมันคมด้วย แต่ผมว่าแลกมากับเกราะที่มันก็มีน้อยนิดนึง แต่ผมว่ามันก็พอเลี่ยงได้อยู่แหละ สำหรับผมแล้ว วี เค มันเป็นรถถังหนักที่โอเคนะ เล่นแบบกลางๆได้ ไปกับรถกลางได้โอเคเลย ส่วนเรื่อง loadout นั้นผมใช้ตัวพัดลม โหลดเร็วและตัวคุมปืนนะ เพราะจะทำให้ตัวรถมันรีด ดี พี เอ็ม ได้มากที่สุดและคุมปืนได้นิ่งที่สุดนั่นเองครับผม สำหรับผมแล้ว วี เค สี่สิบห้าจุดสอง พี ผมจะให้อยู่ที่ Tier B ครับนั่นเอง ไปเลย Tier B เพื่อน คันต่อไป Tiger ทู Tiger ทู เป็นรถที่มีปืนค่าเจาะเกราะสูงและความแม่นยำสูงมากเลยนะครับทุกคน ไม่แปลกใจเลยที่มันจะยิง tier เก้าเองก็เข้าอยู่แล้วละครับ แต่เกราะมันบางไปหน่อยเอาจริง ส่วน loadout ที่ใช้ก็จะเป็นเพิ่มเลือด โหลดเร็วแล้วก็คุมปืนนะครับผม เพราะว่าผมเป็นคนชอบเน้นบวกอะไรแนวหน้าอยู่แล้วเลยต้องใช้เซตนี้เนาะ Tiger ทู เลือดเยอะๆก็เล่นสนุกดีครับ เพราะเวลามันยิงแล้วมันมือดี <laughs> ส่วนเรื่อง tier ผมจะให้ A เพราะว่าเป็นรถที่ผมโอเคสุดละ ปืนดีเจาะเกราะดี damage ดีกลางๆ โอเคหมดละส่วนเรื่องเกราะผมก็ไม่ได้ติดอะไร ถ้าเอียงเป็นผมว่ารถมันเก่งเก่งมากเลย มุมกดก็พอมีด้วย ไปเลย A เพื่อน คันต่อไป วี เค หนึ่งร้อย พี เจ้าหนูยักษ์จากเยอรมัน tier แปดที่มีตัวใหญ่และหนามาก แต่แลกมากับสิวที่ก็ใหญ่ตามตัวเหมือนเชยเช่นกัน แต่แลกมากับ damage ที่ยิงแล้วโคตรจะหนักหน่วงและสะใจต่อนัดตลอดเวลานั่นเองครับผมส่วน loadout ที่ผมจัดก็อันนี้เลย
No, don't do it!
ส่วน tier ผมให้ A นะ เพราะว่ารถมันก็โอเคไม่ได้แย่ ถ้าเอียงแก้มกับปิดสิวข้างบนเป็นอ่ะ โอเคเลย แถมปืน damage แต่ละนัดก็โอเคด้วย เจาะก็เยอะ เอาไปเลย A เพื่อน คันต่อไป เค วี สี่ เค วี สี่ จะมีปืนให้ใช้อยู่สองกระบอก มีปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กับปืน หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองครับผม ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จะมี damage มากกว่าปืน หนึ่งร้อยเจ็ด นะ แต่การเจาะเกราะมันจะน้อยกว่าปืน หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นนะครับผม และความแม่นยำก็จะน้อยกว่าด้วยนั่นเอง ถ้าถามว่าเกาะหนาไหมอะเหรอ ถ้าดูจากตรงนี้มันดูหนา แต่ถ้าไปในเกมแล้วก็ ส่วนเรื่องไอเทมผมจะใส่ตัวคุมปืนโหลดเร็วแล้วก็เพิ่มเลือด เพราะ เค วี สี่ ต้องได้เพิ่มเลือดจริงๆนะ เพราะถ้าไม่เพิ่มนี่ผมว่ามันน่าจะโดนซัดตุ่มๆมันก็ตายเลย เพราะมันจุดอ่อนใหญ่มากเลยข้างบนอ่ะ มันเป็น ป้อมปืนข้างบนอ่ะ มัน <laughs> อันโคตรใหญ่เลย แล้วต้องใส่เพิ่มเลือดนะทุกคน เพราะฉะนั้น tier ของ เค วี สี่ จะอยู่ที่ tier สี่ เพราะว่ารถมันยังไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น รถมันยังช้าตัวใหญ่และหันป้อมช้าอยู่ แล้วก็มีจุดอ่อนที่โคตรจะปะเอกอยู่ ไม่แปลกใจที่ผมเจอ เค วี สี่ ผมจะกดลูกทองใส่มันเลยแบบ หรือกดลูกธรรมดาแหละ ยิงตัวนี้ก็เข้าอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้น ถ้าเกิดคนยิงเป็นมันก็รู้จุดยิงแหละเนาะ ขั้นต่อไป ไอ เอส เอ็ม ไอ เอส เอ็ม มันเป็นรถป้อมข้างหลังนะทุกคน เพราะรถแบบนี้มันเหมาะเล่นกันในเมืองมากกว่า หรือที่ที่มันมีก้อนหินปิดแบบเนี้ย แล้วก็มีพื้นที่เรียบๆให้มันได้ออกทำมุมเอียงไปยิงเนาะ เพราะรถแม่งขึ้นเนินไม่ได้ ไม่มีมุมกด ป้อมแม่งมุมกดสะทุนหมามาก เพราะมันเหมาะกับรถในเมืองมากกว่าเนอะทุกคน แต่ยังไงก็อย่าไปเล่นเนินนะ เล่นเนินบอกเลยว่าโคตรจะ painful ทรมานมากเลย แน่นอนว่าพวกรถป้อมหลังเนี่ยการทำ เอส เอส หรือ เซต เค เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่ารถป้อมหน้านะทุกคน พอรถป้อมหลังมันจะเก็บตัวรถได้เกือบครึ่งหนึ่งและโผล่มาแค่ป้อม และป้อมแม่งก็โคตรจะหนาเลยเวลาโผล่มาจริงเปี้ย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 งนี่แหละข้อดีของพวกรถป้อมหลังนะส่วน loadout ผมจะใส่โหลดพัดลมและเลือดสำหรับเซตไอเทมเนี้ยผมจะให้ ไอ เอส เอ็ม อ่ะ มันรีด damage ให้ได้เร็วที่สุดและแทงให้ได้นานที่สุดเพราะว่า ไอ เอส เอ็ม อ่ะ มันเจาะน้อย ข้อเสียมันเจาะน้อยมาก และตัวถังข้างหน้ามันก็บางด้วย ถ้าเจาะประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ เนี่ยก็เจาะเข้าแล้วถ้าเอียงพลาดอ่ะ มันเจาะเข้าแล้วข้างหน้าตัวถังอ่ะ ผมก็เลยต้องให้เซตเนี้ย ไอ เอส เอ็ม มันได้ทั้งดิ้นรีด ดี พี เอ็ม รีด ดี พี เอ็ม เออ แล้วก็ แทงให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมสำหรับเซตไอเทมนี้เนาะสำหรับ tier ไอ เอส เอ็ม สำหรับผมแล้วตัวผมที่เล่น ไอ เอส เอ็ม มารับไม่ครั้งต่อถ้วน เล่นมาโคตรเยอะแล้วก็รักรถรักคันนี้ทั้งหัวใจ แต่ผมจะให้ดูความเป็นจริง เพราะฉะนั้น ไปอยู่ข้าง เค วี สี่ เลยไป รถมันจอดน้อยอ่ะเออจริงตามที่ผมพูดไปก่อนเมื่อกี้รถมันจอดน้อยเกิน ถ้ามันจอดเยอะกว่านี้แล้วมันก็แข็งกว่านี้นิดนึงอ่ะโอเคเลย ตอนสต็อกนี่โคตรลำบาก โคตรระทมเลย